สวัสดีครับ พบกับช่องผู้กองช้าง Jo1 Official ครับ เช้านี้ครับ หลังจากเมื่อคืนนี่ครับประมาณสักสองทุ่มเนี่ย ลมมันอย่างแรงครับ หลังจากนั้นก็มีฝนตกมา ได้ประมาณสัก ยี่สิบนาทีนี่นะครับ <laughs> ก็เลยเพิ่มความชุ่มฉ่ำมาหน่อยนึงครับ น้ำในนาก็จะมีขึ้นมานิดนึงครับนี่ครับนี่ ตอนนั้นแห้งแล้วครับนี่แห้งไวครับมันลมมันแรงที่นี่ แรงนานครับ นี่ครับนา ครับ ส่วนต้นลังกาเนี่ยครับที่เห็นดอกเมื่อตอนนู้นนะครับนะครับดอกลังกาครับ นะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ไม่ใช่เขาไม่ใช่ รวงเขานะครับเพราะรวงเขายังไม่ทันออก เห็นเหลืองๆนั่นคือดอกต้นลังกาครับ มันเริ่มยุบแล้วครับตอนนี้มันออกดอกมันแก่แล้วมันยุบแล้วมันก็จะตายครับ ถ้าเรามีน้ำในนาปุ๊บ มันก็จะท่วม ต้นมันเดี๋ยวต้นมันก็เน่าเป็นปุ๋ยต่อไปครับนี่ นี่ครับ ดีมามีเพิ่มความชุ่มฉ่ำมาหน่อยนึงนะครับนี่ ดีกว่าไม่ตกครับ นาข้างกันนี่เขาก็ ไม่มีน้ำนะครับกัดแรงจนแต่ก็ตกมาไหนเขาตัดครับนี่ เขาใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยครับตัดใบเขาหมดเลยครับนี่ ครับนา ข้างกันนี่นาพี่น้องกันเนี่ย นี่ครับตอนนั้นมัน มันมีแต่หญ้าครับนี่ก็ตัดให้เขามันขึ้นใหม่ครับมันเริ่มจะ แตกใบใหม่มาเลยครับนี่ นี่ครับตัดแปลงนี่ก็ ประมาณหกเจ็ดไร่นะครับนี่ สำหรับอากาศวันนี้ก็ครับครึ้มอย่างนี้นะครับนี่ครับแต่ ฝนก็ ไม่ตกนะครับนี่ครับคือเปาะแปะไปเม็ดน้อยๆครับแต่ว่าเหมือนไม่ตกนะครับนี่ครับดูอากาศมันก็ครึ้มไปหมดเลยครับนี่ เหมือนท้องฟ้าปิดนะครับแต่ฝนมันไม่ไม่ตกไม่แรงครับนี่ครับนี่ครับ ฟ้าปิดหมดเลยครับนี่ นี่ครับนี่ ฟ้าปิดหมดครับอยากให้ตกเกี้ยนครับนี่ จะได้มีน้ำแต่ว่าเขามันก็ ดีขึ้นมานิดนึงแหละครับเพราะมันโดนฝนครับไม่เหมือนเราสูบน้ำใส่ความชุ่มฉ่ำมันจะต่างกันครับมันก็มีน้ำขึ้นมานิดนึงครับ ทีเดียวมันตกหน่อยไปหน่อยนึงครับ ฝนตกหน่อยไปหน่อยนึงน่าจะตกประมาณสัก สองชั่วโมงอย่างนี้ครับมันจะพอได้น้ำนะครับ นี่ครับ หญ้ากับยาวไว้กันนะครับนี่หญ้าคันนาเนี่ยผมก็เพิ่งตัดไปเลยครับนี่ได้ อาทิตย์เดียวนี่ครับนี่ดูครับ ครับ ครับดอกลังกาครับนี่เหลือง เต็มครับนี่ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็ยุบแล้วครับมันดอกออกดอกมันแก่แล้วมันก็จะ ตายตามวาระมันนะครับ แห้งไวครับนี่บ่อที่ผม สูบน้ำกักตุนไว้ น้ำก็แห้งครับ นี่ครับบ่อ ผมสูบน้ำกักตุนไว้นี่ครับ มันก็แห้งไวครับนี่ดูครับดูรอยขาบมันครับ ขาบขาบเดิมมันครับนี่ ครับต้นตรงขาบเดิมมันนะครับ ขาบดำๆลงมาตรงไข่หอยลงมาเนี่ยครับ นี่น้ำลดลงมากับประมาณเกือบฟุตหนึ่งแหละครับนี่แค่อาทิตย์เดียวนี่ครับนี่ ลดไวครับแห้งไว นกเป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำ บินหา ครับ แห้งไวไวครับนี่ต้นลำพันธ์นี่บ่อ ไม่มีวิธี กำจัดมันครับนี่ เคยไปเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวแล้วมันก็ตายพอ หนาแรงน้ำมันแห้งหมดมันก็จะขึ้นมาใหม่ครับตายยากครับต้นลำพันธ์นี่ครับเป็นวัชพืชที่ กำจัดยากครับ มันจะมีเงามีหัวครับ โอ้นี่ครับน้ำมันมาโลมครับนี่ตอนนั้นไม่มีน้ำเลยแห้งหมดเลยครับตรงนี้ แสดงว่านุ่นมันจะขึ้นมาหลายไปแล้วน้ำท่าสูบน้ำนี่ครับ นี่นะครับ ที่ผมสูบน้ำ มาใส่นานี่ครับ ครับท่อสูบก็ยังวางอยู่ครับเนี่ยเผื่อไว้สูบเผื่อ มันมีน้ำมันหลายๆครับโอ้ยไม่พอสูบเลยครับนี่ สูบไม่ได้พอชั่วโมงนะครับนี่แล้วก็แห้ง นี่ครับ นี่ครับน้ำ ครับทุกเม็ดฝนนะครับดูด แปะเปาะแปะนี่ครับน้อยๆนะครับน้ำแค่นี้ครับ แสดงว่ามันตกไม่แรงนะครับ เป็นลมซะส่วนใหญ่ นี่นะครับ ท่อสูบก็ยังอยู่ครับวางอยู่ที่เดิมนี่แหละ แต่มันมีน้ำขึ้นมา ถึงขนาดตรงนี้นี่ครับ ตรงเขียวๆนี่ที่ท่อนี่ครับ ถึงจะสูบครับ เพราะมันสูบตรงนี้สูบแค่นี้ก็ ไม่ถึงชั่วโมงนะครับก็หมดไม่ได้น้ำพอนิดเลยครับ ยาก ทำนาก็ยาก ต้องอาศัยแค่น้ำฝนอย่างเดียว แต่มันก็ยังดีครับมันเพิ่มความ ชุ่มฉ่ำขึ้นมานิดนึง ดีกว่ามันไม่ตกเลยครับตกมันมันก็แห้งครับ แล้วก็แถม มีลมแรงๆอีกครับแป๊บเดียวนะ น้ำหายหมดนะครับน้ำในนานี่นี่ ยังเห็นนี่ครับนี่ ถ้าไม่มีฝนตกผมมาใส่นี่ สามวันท่านแหละครับนี่แห้งหมดครับนี่ นี่ครับนา รอบนาครับ หอยเชอรี่ จับทิ้งนะครับ มันมาขึ้นเขาครับนี่ มันจะมาวางไข่เลยครับนี่เนี่ย นี่ครับมันจะขึ้นวางไข่ นี่ครับรอยไข่มัน <coughs> มันก็จะไข่ตามต้นเขาแบบนี้นะครับนี่หอยเชอรี่ ครับ ปุ๋ยก็ใส่ได้ไม่งามครับเพราะว่านี่ครับดู น้ำที่เราสูบมันน่าจะกร่อยๆหน่อยนึงแต่ก็ ดีกว่าเราไม่สูบใส่ครับพอยืดอายุมัน นี่ก็อีกแปลงหนึ่งครับนี่ นี่ของพี่สาวครับ นี่ น้ำเมื่อสามสี่วันที่แล้วนี่หลายครับนี่น้ำตรงนี้ แห้งมัดเลยครับเขาก็กำลังงามครับ เขาก็แตกกอดีครับนี่ครับ ครับเริ่มแตกกอแล้วครับนี่เขา นี่ครับมันแตกกอ นี่ครับ แต่ยังเดียวไม่มีน้ำเท่านั้นนะครับ ตอนนั้นดินแห้งหมดนะครับดินขาวนะครับนี่ เพื่อนฝนมาพรมใส่เมื่อคืนนี่หน่อยนึงมันก็ยังดีขึ้นครับนี่ เขานี่จะงามดีเจนครับนี่ครับนี่อันนี้ก็ ห้าไร่นะครับไปถึงนู้นนะครับนู่นครับ นาทีห้าไร่ครับ ถึงที่ถนนนู่นนะครับ เขางามเขียวดีครับ แต่กอดี แต่ไม่มีน้ำครับ ไม่มีน้ำจะสูบได้ตอนนี้ครับ ครับ เขางามเขียวงาม รออย่างเดียวคือรอฝนนี่แหละครับ ถ้าฝนตกมาให้ก็ โอเคอยู่ครับ นี่แม่นเลย ยังดีนิดหนึ่งครับ ฝน พรมมาให้ ครับ ตกก็ไม่ตก เออ รออย่างเดียวครับความหวังคือรอฝนนะครับ พายุมันเข้ามันก็ไม่ผ่านแถวนี้ครับ ที่อื่นตกจนน้ำท่วม แต่แถวนี้มันแล้งมันก็แปลกดี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ เด้อขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ